สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ CD Factor นะคะ กับดิฉันอ้วนชุติมาดำสุวรรณค่ะ ทุกท่านที่ฟังอยู่เนี่ยคงต้องใช้อีเมลในการติดต่อสื่อสารในการทำงานใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยเราเปิดอีเมลมาเปิดเช้ามาเนี่ยนะคะ จะมีอีเมลเข้ามาใน inbox ของเราเยอะมาก ทุกท่านเลือกยังไงคะว่าจะเปิดอีเมลฉบับไหนก่อน บางคนเลือกจากดูว่าใครเป็นคนส่งมานะคะ ถ้าเจ้านายส่งมาก็ต้องรีบอ่านก่อนนะคะ บางคนก็เลือกเปิดอีเมลจากหัวข้อของอีเมลค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะ วันแนะนำเทคนิคอย่างหนึ่งค่ะว่า เวลาต้องการเขียนอีเมลหาใครอะค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งชื่อหรือว่าหัวข้อของอีเมล subject ของอีเมลก่อนนะคะ ให้ท่านลองใช้วิธีการเขียนอีเมลให้เสร็จก่อนค่ะนะคะ เขียนเนื้อหาข้อความให้เสร็จก่อน แล้วอ่านทวนดูสักครั้งหนึ่งค่ะว่า เอ๊ะ เรื่องที่เราต้องการสื่อสารเนี่ยมันมี key message หรือว่าใจความสำคัญคือเรื่องอะไร แล้วค่อยใช้เนื้อหาตรงนั้นนะคะ นำมาตั้งชื่อหัวข้อของอีเมลของเรา เพราะว่าผู้รับสารของเราผู้รับของเราเขาจะได้อ่านและเข้าใจได้ทันทีค่ะว่า อ๋อ เราต้องการสื่อสารด้วยเรื่องนี้ด้วยข้อความสั้นๆ ที่เป็นหัวข้อของอีเมลฉบับนั้นวันยกตัวอย่างเช่นวันต้องการเขียนหาโรงเรียนของลูกอะค่ะ คุณครูที่โรงเรียนของลูกเนี่ยเขาก็มีนักเรียนเยอะมาก มีเรื่องเยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่อ้วนเขียนเรื่องอะไรก็ตามแต่ไปหาคุณครูของลูกที่โรงเรียนนะคะอ้วนจะเขียนเนื้อหาให้เสร็จก่อนค่ะ แล้วอ้วนก็จะอ่านทวนอีกรอบนึงว่าเรื่องนี้เนี่ยเราควรจะใช้ชื่อหัวข้อว่าอะไรดี แต่สิ่งสำคัญที่มีอยู่ในหัวข้อนั้นแน่ ๆ ก็คือ 1 คือมีชื่อนะคะ แล้วก็ชั้นปีที่ลูกอ้วนกำลังเรียนอยู่ กับอันที่ 2 คือว่าเรื่องนี้เนี่ยเราต้องการสื่อสาร ต้องการให้เกิด action หรือว่าต้องการสื่อสารเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นฝากสิ่งนี้เป็นเทคนิคของทุกท่านนะคะ ไม่จำเป็นต้องเขียนหัวข้อของอีเมลก่อน เขียนเนื้อหาให้เสร็จก่อน อ่านทวนหนึ่งรอบ แล้วค่อยนำใจความสำคัญหรือว่า key message ของเรื่องนั้น ไปตั้งชื่อหัวข้อของอีเมลทุกท่านก่อนส่งค่ะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะทุกๆช่องทางของ CD Factor เพราะว่าการสื่อสารที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ